สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ อันนี้คือสภาพอากาศของวันนี้ครับ ก่อนที่พายุจะเข้าครับ มีแต่หมอกควันไฟเลยนะ อยู่นี่ อยู่ในสวนนี่จะผ่อขึ้นดอยจ๊างบ่ได้ละ หายไปแล้วครับ ดอยจ๊าง ปกติมุมนี้มันต้องหันนะ แต่วันนี้จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้า ไปหาควายกันครับ สภาพหญ้านี่ก็รอต๋ายครับ ถ้าบ่มีฝนลงนะ ต๋ายหมดแล้วครับ ตึงบนดงบนดอย ตอนนี้ก็หญ้าบ่เกิดเลยครับ แล้งจัด ทีแรกจะปลูกข้าวโพดครับ น้ำห้วยก็บ่มีครับ แห้งไปหมดเลย ไหลมาหน้อยเดียวครับ ตังเหนือปู้น หญ้าสวนนะ กักน้ำไว้ เดี๋ยวปล่อยมันเข้าในห้วยก่อน ในห้วยมันอากาศเย็นอยู่ ไป มาเพชรเร็ว นี่แม่มองนี่ยังกับสัตว์นะ ต้องรอดูสักเดือนสองเดือน อ๋อ โต๊ะ ผึ้งก็นี่ ผึ้งก็มามิ่น ผึ้งนี่ อ๋อ มันตอมดอกก๋ง ปอโต๊ะ นี่บ่แน่ใจว่าเป็นผึ้งผมก่อนี่ มันเก็บเกสรไปตวยนะ น่าจะมาเก็บเกสรโดยเฉพาะแล้วครับ นักขนาดเลยเนาะ ผมก็กำลังเกยหันเนี่ย มันเก็บดอกก๋งเนี่ย เก็บเกสรครับ ไป เข้าไปในห้วยไป ไป เร็ว ผอมไปนักอยู่ แต่ว่าก็บ่ผอมไปนักกว่านี้นะครับ ไป เร็ว ไป บดๆ นี่มันดีอยู่อย่างคือควายบ่ฮ้อน แต่ว่ามีข้อเสียก็คือแมงมันนักครับ แมงหมู่หินหมู่ฝุ่นนะ จังขบตังต๊องมันน่ะ ต้องเอามันไปแจ่บวกมัน จะกันหินได้อยู่ ฝนก็จะตกอยู่ประมาณ 2-3 วันครับ น่าจะได้อยู่ น่าจะได้ความชุ่มชื้นมาอยู่ หญ้าจะได้โป่งยอดของ หญ้าได้แปลงด้วย จะได้บ่ตายครับ มาเร็ว วันก่อนก็ไฟไหม้น่ะ มีคนจี้ครับ จี้แถวบนนี่แหละ บ่ฮู้ว่าเป็นไผ แต่ก็เจ้าหน้าที่เปิ้นมาดับอยู่ ปีนี้มันยังมีความชุ่มชื้นอยู่ หนึ่งก็คือไฟมันบ่ไหม้นะ ฝั่งนี้ก็บ่ไหม้ ฝั่งนี้ก็บ่ไหม้ มันก็ยังต้นไม้อย่างหมู่นี้ก็ยังเก็บความชุ่มชื้น เก็บน้ำหยังได้อยู่ แล้วก็น้ำในดิน ความชื้นในดินมันก็ยังมีอยู่ครับ ในห้วยนี่ยังมีน้ำอยู่นะ ถ้าไฟไหม้ป่าบ่าใดปุ๊บ น้ำห้วยมันจะหายหมดเลย ความชุ่มชื้นจะหายไปหมดครับ นี่ก็ยังดีตี้ปีนี้เปิ้นเข้มงวดกันเนาะ เรื่องไฟไหม้ป่านี่ แต่เดือนเมษาครับ หลังเดือนเมษาไปนี่คงจะห้ามกันบ่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันพ้นกำหนดนะครับ พ้นกำหนดเผา ผมนี่บ่ได้เผานะ แต่ว่าคนอื่นเขาก็เผาอยู่ดีครับ จริงๆ มันควรจะงดเผาไปเลยแหละ หน้าแล้งอะ เพราะเผาป่าจะใดก็มีความผิดครับ เพราะว่าเผาช่วงไหนอะ แต่ว่าเปิ้นจะเข้มงวดกันช่วงนี้แหละ มีนาเมษา พอพฤษภาปุ๊บก็ปล่อยตามเวรตามกรรมไป ถามว่าหมอกควันมันมีก่อ มันก็มีครับ มีตลอดแหละ ปีไหนถ้าฝนมาจ้าแหม หมอกควันก็จะหนักขึ้นไปแหม ปีนี้จะตกหนักบ่หนักบ่ฮู้นะ ฝนนะ เดือนเมษานี่ก็ต้องลุ้นกันครับ ฝนจะตกก่อ ฝนเดือนเมษาก็จะเป็นพายุฤดูร้อนเหมือนกันครับ ถ้าตกดีๆ ก็บ่ว่านะ บางทีมันจะมีพวกหมาเห็บครับ ลูกเห็บหยังตกมาตวยครับ ลมแฮงครับ ยิ่งอากาศร้อนก็จะยิ่งมีพายุฤดูร้อนรุนแรงครับ ช่วงนี้ก็อาศัยกินหญ้าในห้วยเป็นหลักครับ สำหรับควายนะ งัวก็จะอยู่ตังนอก งัวมันมีตี้เลี้ยงเนาะ งัวมันมีน้อยครับ กินหญ้ากินเพียง กินหญ้าเกี่ยวครับ กินเพียงไป ก็พออยู่ได้ครับ งัวก็บ่ได้ผอมหยังนัก แม่ขาวก็ยังบ่ยอมเกิดเตื้อครับ มันบ่ยอมเกิดลูกออกมาเตื้อ มันจะต้องรอสัก 10 กว่าวันพุ้นละ ดูเต้านมก็ยังบ่ตึงๆ เตื้อ งัวก็จะเกิดไล่กันนะ เดือนถัดเดือนไป พอแม่ขาวเกิด แม่แดงขาวกี้นั่นก็จะเกิดต่อ แม่นายเกิดต่อ งัวน่าจะเกิดไล่กันสามตัวครับ แล้วก็จะเป็นควายพุ้นละ ควายน่าจะเข้าหน้าฝนหมดครับ ก็จะได้เปรียบหน่อยสำหรับควาย เกิดลูกช่วงเข้าหน้าฝนแม่ก็จะบ่ค่อยโทรมครับ แล้วก็จะได้ผสมเร็วขึ้น แม่มองนี่บางทีอาจจะได้ผสมช่วงหน้าฝนพุ้นละ เพราะว่าหน้าแล้งปีนี้มันแล้งจัดเนาะ อาหารการกินมันน้อยครับ มันฟื้นฟูสภาพร่างกายบ่ตัน ก็บ่เป็นหยังครับ <coughs> ปล่อยมันหื้อนมลูกไปก่อน ลูกมันค่อนข้างจะผอมครับ เมื่อก่อนผมกรอกยาถ่ายไป ลักษณะตี้ว่ามันควรจะกรอกยาถ่ายคือหัวมันล้านครับ หัวมันล้าน ตะกร้ามขาตีบเนาะ มันบ่เหมือนควายทั่วไป มันบ่เหมือนแบบ มันบ่ค่อยอ้วนอะ ทั้งที่มันกินตึงหญ้ากินตึงนมแม่อย่างประมาณเนี้ยครับ มันควรจะอ้วนกว่านี้เนาะ ถึงว่ามันจะได้เล็มหญ้าแบบบ่ค่อยดีก็จ่าง แต่สำหรับควายนะ อย่างลูกแม่นุ่นมันยังอ้วนนะครับ เพราะลูกแม่นุ่นนี่กรอกยาถ่ายมัน ถ้าปิ่นนี่กรอกยาถ่ายไปน่าจะสองรอบอยู่ อายุต๋อนนี้น่าจะประมาณ 4 เดือน 5 เดือน ราวๆ นี้ครับ นมแม่ก็บ่ค่อยดีนะ แม่ผอม นี่น่าจะผอม แต่ก็ยังดีกว่า <laughs> ตอนที่ซื้อมานะ ตอนที่ซื้อมาจะผอมกว่านี้ หญ้านี่มันก็ฮู้ฟ้าฮู้ฝนครับ พอฮู้ว่าปี๋ไหนมันแล้งมันก็บ่ค่อยแตกยอดละ หญ้าตี้เกยเลี้ยงเปิ้นก็แห้งต๋ายหมดเลย ดินมันบ่มีความชื้นนะครับ 9 ไร่นี่ก็จะเหลือแค่อยู่ในห้วยตี้เลี้ยงควายนี่แหละครับ ตี้อื่นก็ต๋ายขุยไปนักละ เก๊าซางนี่ต๋ายขุยหมดเลย ต้นเก่าๆ แก่ๆ ปี๋ต่อๆ ไปก็คงจะลำบากกั๋นขึ้นครับ สำหรับธรรมชาติแล้วก็ภัยธรรมชาตินะ ปี๋นี้ก็จะได้ลุ้นกั๋นเรื่องน้ำท่วมครับ มันน่าจะฝนหนัก ช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องระวังตวย จัดก๋านพื้นตี้ของตั๋วเก่าหื้อดีครับ เรื่องก๋านปลูกข้าวปลูกหยังในตี้ลุ่มนี่ก็คงต้องลุ้นกั๋นอยู่ แต่สำหรับผมนี่ คิดว่ามันท่วมแน่นอนครับ ปี๋นี้หนักแน่นอน บ่ยอมเข้าไปในห้วยจะใดนี่ เล็บก็อยู่ตังนอก ต้องนำมันไปก่อน ไปเร็ว ผึ้งโพรงผึ้งป้อมนี่ก็ ในห้วยก็น่าจะมีอยู่นะ ตี้มันบ่ไปเข้ารังหล่อ มันน่าจะอยู่ต๋ามโพรงดินครับ น่าจะมีอยู่ อันมันตอมดอกกงนะ ผมก็กำลังหันนี่ว่ามันตอมดอกกงด้วยนี่ บินเต็มเลยครับปุ้น ซูมไปก็น่าจะบ่หัน ถ้ามันอยู่โกนดิน เก็บง่ายครับ อันนี้บอกไว้เลยว่าเก็บง่ายครับ อยู่โกนดิน อยู่ในดินอย่างประมาณนี้นะ แต่ถ้าอยู่ในต้นไม้เนี่ยผมบ่เอาครับ มันยากครับ ต้องบกต้นมงต้นไม้นะ มันยากลำไป ปล่อยมันออก ปล่อยมันขยายไปเหีย เกยบกแล้วครับ มันได้น้อย บ่เหมือนโกนอยู่ในดิน โกนในดินนี่จะ มันอยู่ในจุ่มปลวกเก่าอย่างเงี้ย จะได้นักครับ เก็บน้ำหวานได้นัก มันอยู่ตามต้นไม้ มันจำเป็นมันต้องเอาครับ มันบ่คุ้มครับ <coughs> เอาปล่อยให้มันขยายพันธุ์ดีกว่า มาเร็ว แล้วนี่ผมก็จะถ่ายคลิปลงน้อยลงครับ เพราะว่าบางทีถ่ายไปก็ ผมก็ถ่ายแบบควายตัวเดิมๆ ถ่ายเรื่องเดิมๆ ครับ บางทีถ่ายไปมันก็ติดลงติดเหลืองอย่างไป ก็จะถ่ายแค่ช่วงที่มันมีเรื่องที่อยากจะถ่ายก็แล้วกันครับ คลิปก็จะลดลงครับ บางทีก็บ่ค่อยมีเวลาครับ ช่วงนี้ก็จ่าผึ้งครับ ก่อนฝนจะมานี่ มัดรังมัดโกนไว้ กันลมกันฝนครับ ช่วงนี้ก็มัดยังบ่แล้วเตื้อ เหลือจักโกนสองโกนเนี่ย ใครที่สนใจก็ลองดูครับ ช่วงนี้มันก็อย่างบ้านผมนะ มันสวยนี่ผมก็จะตึกแล้วครับ ผึ้งมันบ่ค่อยแยกฮังละ ก็ต้องรอหลังพุ้นละครับ พฤษภานะ พฤษภา มิถุนาก็น่าจะเริ่มแยกกันครับ ถ้าฮังไหนที่บ่ได้เก็บนะ แต่ถ้าฮังที่เก็บก็คงบ่แยกครับ เออ มันปล่อยกิ๋นหญ้ามาจ๋นนึ่งก่อ ไป นี่ก็เป๋นลูกถุงทองครับ ลูกถุงทองนี่จะอ้วนทุกตั๋วเลย เดี๋ยวรอดูลูกตี้อยู่ในต๊องนี่เป๋นลูกไอ้ขุน ตั๋วแรกของถุงทอง ดูมันจะอ้วนสักโมโห ฝากติดตามด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีครับ